สวัสดีครับได้เวลาตำอีกแล้วครับ มื้อนี้ลมดีลมแห้งลมต่อเนื่องหลายมื้อเลยครับฮอดสิ้นเดือน มาฟังขุมพลังใบโตขนาด ยี่สิบห้า มิลครับ ใบโตบันเทิงศิลป์ครับ หัวสนูผมนี่บ่คือไผเด้เอากลมๆเลยครับ กลมๆบักใหญ่เลยครับเห็นว่า หัวหวายนะครับ ขนาด ยี่สิบห้า มิล แกงก็บ่ดัง บางคนบอก บอกว่าสนูดีนี่บ่ว่าใส่ว่าวหรือสิแกงมันก็ต้องดัง มันมีเหตุมีผลอยู่นะครับ เป็นหยังสนูผมคือมันคือบ่ดัง มันบ่แม่นว่ามันบ่ดีก็เพราะว่าผมใส่ไหมหลายเส้นนะครับ มันฝืด ใส่ไหมสามสิบสี่เส้นนะครับ เพราะว่าเป็นสนูใหญ่คันสองเมตรสี่สิบไหมไหมหลายเส้นมันฝืดมันแกงมันก็บ่อยากดังใส่ว่าวน่ะลมมันถึงมันก็เลยดัง นี่นะครับ มันมีเหตุมีผลคันซ้ำสิเฮ็ดแกงเล่นซื่อๆนี่ใส่ไหม สิบสองเส้นสิมันก็ดังนะครับ อันนี้ไหมมันหลาย ผมก็เลยสิไปใส่ว่าวลองเบิ่งขุมพลังใบโตบันเทิงศิลป์ครับ ยี่สิบห้ามิลบักใหญ่ครับ คันหาวบ้านหาวเมืองก็สิใส่ว่าวตัวเก่านะครับ แม่ลูกกันละสายแบกครับเพราะว่าว่าวอื่นใส่บ่ได้นะครับ ไปไปฟังพลังเสียงกันเลยมันสิเป็นจั่งใดครับเบิ่งครับคันสนูบักใหญ่ครับ ต่อคันนะครับนี่ เพราะว่าเอาคันคันเดียวเลยมันมันบ่ถึงนะครับ เพราะว่ามันสิอ่อนอยากลองสนูครับมันสิดังจังได๋สินี่เพราะว่าลองแกงเบิ่งแล้วมันบ่ดังบ่สิว่าสายแบกครับ ยี่สิบห้ามิลผมผมผมทวงตูดบักหลายเลยครับคุณเพราะว่าคันบ่สั่นมันแบกบ่ขึ้นนะครับคันหนักคันหัวใหญ่เฮาต้องทวงเอาคันบ่สั่นมันบ่ขึ้นมันสิมันสิหนักหัวแล้วมัน มันสิพับนะครับอ๋อหนักแฮงสนูคันใหญ่สองเมตรสี่สิบผูกซัดเอาเลยไปเหยียบเหยียบ ไปแล้ว โอ้พลังใบโตบันเทิงศิลป์ ได้การครับได้การ ผมอยากฟังเสียงคักๆนะครับก็เลยปล่อยแต่เบาตัวเก่า อุ้ยลมแห้งขนาด ผมกางลมไปเลยครับนี่ คันบ่กางลมบ่ได้ยินหยังเลย ลมมันแห้งอีดีนะครับแบบผู้กางลมกะกาง อีแดงนี่ต้องว่านครับโอ้ยบ่แม่นว่านมื้อก่อน ขั้นขั้นจังหน่อยมันก็ฮอดขวบมันนะครับ ฮอดขวบสามมือนี่แล้วนี่ มือที่สาม บ่ลงเลยนะครับ นั่นยาวๆสอดแจ้งคู่มือครับ อู้ยแดดเดือมตาเลย ฟังเสียงเบิ่งยาวๆมันเป็นได ใบโต ยี่สิบห้ามิล ดึงเบิ่งกันนะ ครับ โอ้ยังตึงครับ จูบขนาดบ่ต้องสืบเลย โอ้ยซื้อตะเว้นเถอะเด้ โอ้ยคุณนายพวกตอกเด้ ตอกอีหยังเบิดมือเบิดเว้นวะ สิฟังเสียงสนุนี่
ยังมาอีก
โอ้ยบักตอกนี่ก็ได้กูสิไฟต่ำมึงจักบาทอยู่ เด้อบ่ได้ยินหยัง
มันค้าง
เสียงใหญ่ครับ ใบใหญ่ก็เสียงใหญ่ เสียงใหญ่บ่แม่นเสียงเฒ่าเด้ครับ คนละอย่างกันเด้ อุ้ยเสียงทุ้มนี่คักขนาดเลย พูดอะ ทุ้มแห้งขนาดผมมักเสียงทุ้มนี่แหละครับ เสียงสะใจขนาด